ต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เจ้าของโรงสีนะครับ ก็นำข้าวมาส่งแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ นะครับ ข้าวที่ไปสีนะครับ เจ้าของมาส่งเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เจ้าของโรงสีนะครับ ที่มีน้ำใจนะครับ นำข้าวมาส่งนะครับ ถึงครัวกลางนะครับ วันนี้ นี่นะครับ นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็
แปดสอบ ข้าวเหนียวหมดวันนี้
ข้าวเหนียวหมด
ครับ
โอเค ขอบคุณหลายๆ น้ำกินได้แล้วบ่ล่ะ
แล้วครับ แล้ว
เอาจะขวดเนาะ หลังจากไปสีข้าวไว้นะครับ ทางโรงสีก็นำข้าวมาส่งที่ครัวกลางนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมหมวดฟื้นเด้อนะครับ รับเอาไว้นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ข้าวที่สีมานะครับ ทางโรงสีนำมาส่งถึงครัวกลางนะครับ จะไปนัดนะครับ ข้าวเหนียวหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ แปดสอบนะครับ แปดสอบปุ๋ยแต่ไม่เต็มนะครับ นะครับ ก็สีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ข้าวก็นำมาส่งนะครับที่โรงครัวนะครับ จำนวน 8 กระสอบปุ๋ยนะครับ ไม่เต็มนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ รับเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นข้าวเราไปสีนะครับ นะครับ 2 วันที่แล้วนะครับ วันนี้ก็นำมาส่ง เจ้าของโรงสีนำมาส่งนะครับ ถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปเอาที่โรงสี มาส่งถึงครัวกลางนะครับ เลยนะครับ ส่งถึงที่นะครับ บริการดีมากนะครับ สำหรับเจ้าของโรงสีนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย TP Skin ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP โกโก้ ซีบัคคลอน พลัส เบต้า กลูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin เซรั่มครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซป แล้วก็ยังมีนะครับ เสื้อคอกลมปาริจิตนาคราช คอปกแขนสั้นแขนยาว เสื้อลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ เสื้อมนโอมนะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เคียงข้างลุงมาตลอด มีมานิพิษบายรัชนี ลูทินแซดบายมั่งมี ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์ต สมุนไพรวังไพร ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัฒน์ 01 ชาแนล แล้วก็อาหารเสริมเพื่อสุขภาพมิกออยล์นะครับ สามารถนะครับบำรุงร่างกายนะครับ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากซื้อฝากหาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632425644 และ 0923924458 ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ